สถานที่ที่ทุกคนนึกถึง เมื่ออยากปลดปล่อยอารมณ์ไม่ว่าจะเป็น สุข เศร้า เหงา เซ็ง มีคนรัก หรืออกหัก เป็นที่ไหนกันบ้างเหรอครับ แต่สำหรับชาวศิลปากรแล้ว คงจะหนีไม่พ้นสะพานสระแก้ว แต่เดิมทีมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ เป็นเขตโบราณสถาน มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ลุ่มบึงน้ำลึก และเต็มไปด้วยขยะ ในเวลาต่อมานักศึกษา ชาวบ้าน ข้าราชการ และผู้ต้องขังในจังหวัดนครปฐม ได้เข้ามาบูรณะสถานที่แห่งนี้จนเป็นบึงน้ำที่ใสสะอาด ในภายหลังก็ได้มีการคิดริเริ่มสร้างสะพานข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งของศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ผู้ก่อตั้งวิทยาเขตท่านแรกของมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ อีกนัยหนึ่ง เรายังสามารถมองเห็นสะพานสระแก้วเปรียบเสมือนการก้าวข้ามผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตจากเด็กมัธยมกลายเป็นนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัย การที่ได้เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เปรียบเสมือนก้าวแรกจากหัวสะพานสระแก้ว กว่าจะก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ก็ต้องผ่านเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะสุข เศร้า เหงา เซ็ง ก็ล้วนเกิดขึ้นบนสะพานสระแก้ว สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำของชาวศิลปากรหลายๆคน มากกว่าที่จะเป็นเพียงแค่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สะพานสระแก้วจึงเป็นหนึ่งในช่วงเวลาดีๆ ในมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ที่ต้องทำให้หวนคิดถึงได้อยู่เสมอ มีศิลปินมากมายอยู่บนโลกนี้ แต่น้อยคนนักจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาศาสตร์ในแขนงศิลปะ หนึ่งในผู้ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาศิลปะนั้นก็คือ อาจารย์ศิลป์ พีระศรี หากนึกถึงมหาวิทยาลัยศิลปากร ก็คงจะมาคู่กับศิลปะ และเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์ เราจะสามารถเห็นสิ่งที่เป็นซิมโบลของมหาวิทยาลัยศิลปากรกระจายอยู่รอบๆของพื้นที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกราฟฟิตี้หรือธีมงานที่ถูกจัดขึ้นเนื่องในวาระโอกาสสำคัญต่างๆ ในหลายๆคณะก็ล้วนมีศิลปะเป็นองค์ประกอบ แม้แต่ตัวอาจารย์ศิลป์เองก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกัน วันศิลป์พีระศรีก็ถือเป็นไอคอนิกของมหาวิทยาลัยศิลปากร ในแต่ละปีจะมีการรำลึกถึงอาจารย์ศิลป์ในวันที่ 15 กันยายนของทุกปี หนึ่งสิ่งที่เป็นสถานที่รำลึกถึงอาจารย์ศิลป์ ผู้ถูกยกย่องให้เป็นบิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่ของประเทศไทย คืออนุสรณ์สถานที่ตั้งอยู่หน้าตึกอธิการบดี มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์แห่งนี้ ทุกคนเคยเครียดกันไหมครับ สำหรับมหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญกับศิลปะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ละเลยทัศนียภาพของสถานที่ที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของนักศึกษา ให้นักศึกษาได้ผ่อนคลาย สนุกสนาน ปล่อยใจ ไปกับสุนทรียภาพทางธรรมชาติของสระดาวแห่งนี้ สระดาวเป็นสระน้ำที่ตั้งอยู่ตรงกลางคณะอักษรศาสตร์ ระหว่างอาคาร 50 ปี กับอาคาร 36 ปี โดยจะมีสะพานข้ามกลางสระ หรือที่มีอีกชื่อหนึ่งว่า สะพานข้ามดาว สะพานข้ามดาว เป็นทั้งสะพานกลางสระ เป็นทั้งทางเชื่อมให้เดินไปยังจุดต่างๆ ซึ่งเด็กๆคณะอักษรศาสตร์จะรู้จักกันเป็นอย่างดี อีกทั้งสระดาวยังอยู่ใกล้กับสถานที่ทำกิจกรรมของเด็กคณะอักษรศาสตร์ ด้วยความที่สระนี้ตั้งอยู่กลางคณะอักษรศาสตร์ จึงทำให้มีคนสัญจรไปมาอยู่อย่างสม่ำเสมอ เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีทั้งนักศึกษา รวมถึงนักเรียนประถมและมัธยม ที่นิยมมาถ่ายรูปเช็คอินกันอยู่อย่างเป็นประจำ อีกทั้งทัศนียภาพของสถานศึกษา เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับการเลือกเข้าศึกษาต่อ ไม่เพียงเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในคณะอักษรศาสตร์ แต่เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้ามาใช้งานร่วมกันได้ ณ สระดาวแห่งนี้